โอเค โค้ดยังเหลืออีกสามโค้ดนะ ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน ยังไม่แจก เดี๋ยวค่อยแจกประมาณครึ่งครึ่งเกมมันแจกเลยดีกว่า ไม่รอละ
ไปกันเลย
ไป มาดูกันจะเล่นแผ่นไหนนะ เลซาดอน
รีบหนีเร็ว เราสู้ไม่ไหวแล้ว
อองรีหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ ทีมห้าร้อย เอ นัชสิทธิ์นะครับทีมออฟสตาร์แล้วก็ทางด้าน คนครับสแวมทูยู ดูเหมือนว่าจะทิ้งรถถัง medium tank ไว้กันบ้านหนึ่งคันแล้วก็ นะครับ เกมแรกชนะไปแบบง่ายดายนะ เกมที่สองประมาทครับ แล้วก็แพ้ เกมนี้เขาไม่ประมาทแล้วนะ ทิ้งรถถังไว้ที่บ้านหนึ่งคัน กลัวทางด้านของทางด้านเอ่อทางด้านของทีม สิริธานีตัวบทไทยแทงครับ อ้อมมาตุ๋ยฮะกันไว้กันเหนียวไว้ก่อน แล้วก็นันทสิทธิ์ครับ หัวหอกทะลวงฟันครับ พีหกเก้า medium tank นะครับ มาก่อนแล้วเจอแล้ว โอ้โหดอกแรกดอกเดียวไปเกือบตายแล้วชนใส่ครับ ตายไปแล้ว เค วี หนึ่งห้านะฮะเมนนี่นี้ไล่ซัดกันแล้วนะฮะโอ้โห ยังไรครับ อืมลีซัดดอนกับอู้เรื่องสุดเด้งออกครับ เห็นเห็นเลยว่านั้นนั้นเด้งออกครับ มันเด้งออกต่อหน้าต่อตาเลยลูกทองฮะ เลซัดดอนซัดไปสองร้อยเจ็ดสิบ damage ตาย แล้วก็นี่ครับมาถึงแคบบ้านแล้วไม่สนใจแล้วอองรียืนแคบบ้านอยู่สองคันเลย มีอองรีกับราชสิทธิ์ครับ และอองรีไม่สนใจแล้วเข้ามาบวกก่อน แล้วเจอด้านของ ไทเกอร์ครับมาสองคันเลยไทเกอร์ทีกับไทเกอร์ทูครับมาดักให้อยู่ตอนนี้สามต่อหนึ่งไทเกอร์แตกไปแล้วเหลือสองคันเหลือไทเกอร์ และด้านบนนะมี tier หนึ่งวิ่งหนีอยู่ tier หนึ่งวิ่งไล่กับ tier หนึ่งครับ น่าจะไป cap บ้านนะ แต่ว่ามันมีได้ medium tank ทีหกเก้าดักอยู่ครับ ลำบากแล้วฮะแล้วก็โดนยิงไปอีกแล้วไทเกอร์กำลังจะตายครับเลสดอนเข้ามาแล้วแล้วก็เรียบร้อย ตอนนี้เหลือคันเดียวครับนะแล้วก็เจอแล้วเนี่ยไซนกครับไม่น่าจะรอดแล้วรีบผมวิ่งหนีไปเร็วมากฮะแต่ว่าที่บ้านเขาครับ มีคันนี้ดักรออยู่แล้วปีห้าร้อยเอ็มเอฮะ ผมมานี่มียิงตายแน่ๆครับ อืม นี่ครับ ดักรออยู่นะ อืม โอ้โหแล้วกระสุนนั้นนั้นเด้งออกครับ แล้วดอกนี้เข้าไปอุ้ย
ตีนตะขาบได้รับความเสียหาย
ยังไงครับอู้แล้วก็เรียบร้อยสองต่อศูนย์ครับ อืม ไอ้สองต่อหนึ่งฮะ ขออภัยขออภัย สอง